ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตของสวนรื่นรมย์นะครับ นี่ครับเรามาดูมะม่วงครับ ตอนนี้จะเป็นมะม่วงอกร่อง นี่ครับ ตอนนี้เราก็สอยลงมาได้เยอะเป็นบางส่วนแล้วนี่คืออกร่องอกร่องทอง นี่เป็นอกร่องทองจำไม่ได้ว่าเป็นอกร่องอะไร นี่ครับ ตอนนี้ก็เต็มไปหมดเลย ก็เดี๋ยวสอยข้างบนก่อนนะครับสอยเก็บเกี่ยวผลผลิตมะม่วงสวนรื่นรมย์กัน ตอนนี้ก็ลูกใหญ่ๆก็มีเยอะอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวหาเพราะเราสอยลงมาบ้างแล้วเป็นบางส่วน ฝั่งนู้นก็จะเยอะหน่อย ริมนู้น ตรงนี้สอยลงมาเยอะแล้วหัวกำลังเหลือง นี่ครับ ฝั่งนี้จะเยอะมาก ฝั่งนี้จะเยอะมาก เป็นอกร่องนะครับ อกร่อง ใครสนใจก็ติดต่อได้ อกร่อง น่าจะเป็นอกร่องทองหรือเปล่า เพราะตอนซื้อมาจำไม่ได้ว่าเป็นอกร่องอะไร <laughs> มีอะไรก็ปลูก หัวมันหลงเหลืองหมดแล้วครับ หัวมันเหลืองหมดแล้วดิ ต้องรีบสอยก่อนไม่งั้นแมลงเจาะร่วงหรือร่วงหมด ต้องรีบสอยก่อนแต่ต่ำๆนี่ใช้มือเด็กก็ได้ น่าจะดีกว่าเนาะว่าแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าเวลาขายแล้วจะได้สักกี่บาท เดี๋ยวเราค่อยมาใส่กันต่อครับ